นี่ครับ อันนี้เป็นบพหนะเนี่ย ผมก็ไม่กล้าขึ้นไปหรอก ผมไม่รู้ว่าเขาให้ขึ้นมานะ นี่มันเป็นบพหแบบเล็กนะครับ มันจะมีแค่ล้อเดียว มันเป็นบพหชุด ส่วนใหญ่จะเจอบ่อยในน้ำมันพวกน้ำมันสุก ขึ้นไปได้ปะวะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมเคยขึ้นมาอยู่
อยากเห็นข้างใน
ของตู้ใหญ่มันจะมีสอง น่าจะเป็นสองฝั่งนะ มันจะมีฝั่งนอนกับฝั่งโต๊ะทำงาน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตู้อะไรนะ
ไหน
มันมีล้อสามเพลานะเนี่ย ไปถ่ายให้เผื่อใครจะแคปมาไปเพจ ลบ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 
งานนี้จะน่าจะวิ่ง
จะประมาณนี้นะครับ นี่บชสนะครับ เป็นบชสลายเก่านะ ที่ว่าไปชนมานะครับ เป็นบชสลายเก่า อันนี้ไปชนมาข้างในน่าจะเป็นเหล็กนะ ไม่ใช่ไม้ นี่ อ๋อ เป็นไม้ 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 อันนี้เป็นไม้ แล้วก็ อันนี้มันเขียนว่าบชทนะ จะเป็นรถนอนเก่านะ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูนะ ขออนุญาตนะครับ อุ้ย ไอ้เหี้ย กูไม่ขึ้นดีกว่า ไอ้สัตว์ตกใจหมด
ตกใจอะไร
อุ้ย
ฮะ
โอ้ มันเป็นของคนพิการด้วยนี่ดิ พี่เล ของพี่เลนี่ นี่ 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 ของคนพิการด้วยครับ เฮ้ย เมื่อกี้ขึ้นไปนิดนึง มันได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กข้างใน ผมลงมาเลย นี่ได้ยินจริงๆ กลัวด้วย ไม่อยากขึ้น
มึงรู้ยังว่าทำไมก่อนหน้านั้นมึงขึ้นไปแล้ว
อ๋อ มันเป็นรถปรับอากาศชั้น 2 ครับทุกคน ของ SRT รถปรับอากาศชั้น 2 นี่ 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 เดี๋ยวผมเดินไปดูตรงนู้นนะ เดี๋ยวถ่ายฝั่งนี้ให้เสร็จก่อน